สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทนายเจมส์โผล่เคลียร์แล้วหลังถูกโยงเรียกค่าออกสื่อหลักแสน สืบเนื่องจากรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์วันที่ สาม เมษายน หกหก หนุ่มกรรชัยได้รายงานประเด็นข่าว มีผู้เสียหายออกมาแฉเพิ่มว่ามีทนาย ไม่ใช่ทนายต่อเต่า ไปเรียกเงินเขา สามแสน เพื่อพามาออกโหนกระแสจริง โดยเรียกคนละ สามแสน เป็นค่าดำเนินการและอื่นๆ ซึ่งทางพิธีกรหนุ่มกรรชัยได้ฝากทิ้งท้ายว่า จากนี้ถ้ามีทนายคนใดไปทำแบบนี้ ขอให้ผู้เสียหายแจ้งมาได้เลย จะทางช่องสาม หรือทางรายการ จะแจ้งความดำเนินคดี กับทนายคนนั้นให้ถึงที่สุด และจะไม่ร่วมงานทนายคนนั้นอีกเลย จากประเด็นดังกล่าว สังคมออนไลน์ก็มีการคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปมากมาย จนมีการโยงไปถึงทนายเจมส์ นิติธรแก้วโต กระทั่งล่าสุดทนายเจมส์ได้ไปคอมเมนต์เคลียร์ชัดๆว่า ผมไม่แน่ใจว่าคุณหมายถึงทนายคนไหนนะครับ แต่ถ้าอ่านจากข้อความแล้วคนทั่วไปน่าจะเข้าใจว่าหมายถึงผม ผมรบกวนขอดูหลักฐานหน่อย การใส่ความผู้อื่น แม้ไม่ได้ระบุชื่อ แต่ถ้าคนทั่วไปอ่านข้อความแล้วรู้ว่าเป็นใคร ก็มีความผิดนะครับ ที่สำคัญทนายที่ถูกกล่าวหาก็ออกมาชี้แจงแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ